คุณยังเชื่อเรื่องทฤษฎีตุลาคมไหมสำหรับทฤษฎีตุลาคมนะครับมันจะมีสัญญาณเริ่มต้นเนี่ยประมาณปลายปลายเดือนกันยาครับเรียกว่า The October Reset ครับหรือ The Cozy Season เริ่มต้นนะครับสำหรับการ reset อะไรแบบสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วผมเคยเล่าเรื่องการ reset ตั้งแต่ทฤษฎีกรกฎาคมไปแล้วนะครับไปหาดูกันได้แต่ว่า October ครับหรือว่าตุลาคมคือการ reset แบบสมบูรณ์แบบครับช่วงกรกฎาเนี่ยจะเป็นการเริ่ม list แล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่ตุลาคมครับคือการตัดสินใจโดยเฉพาะความสัมพันธ์นะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าคู่เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะไปกันรอดและมีละหองละแหงกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ประมาณสิงหากันยาช่วงนี้แหละครับตุลาจะเป็นการตัดชึบแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับแล้วก็จะก้าวเข้าสู่ความโสดแบบเต็มที่เพราะว่าเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะเริ่มมีเทศกาลต่างๆเข้ามาครับมันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะก้าวข้ามผ่านเทศกาลดีๆความทรงจำดีๆต่างๆเหล่านี้กับคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไปแบบโสดๆดีกว่าแต่สำหรับใครนะที่เป็นคนโสดครับก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเหงาจังเลยนะฮะมีความรู้สึกเหงาเป็นพิเศษในช่วงของประมาณเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่ามันคือ Cozy Season ครับช่วงของการเปลี่ยนแปลงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฮะจากฝนเข้าสู่หนาวต้องการความอบอุ่นมากๆคนเหงาก็จะเหงาเป็นพิเศษถ้าเกิดว่ากำลังคุยคุยกับใครอยู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ขอเป็นแฟนได้ง่ายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองครับในช่วงตุลาคมอ่ะหลายคนจะเริ่ม reset นะครับในเรื่องการกินการออกกำลังกายจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นเริ่มมีการไปวิ่งนะฮะเริ่มมีการกินอาหารคลีนหรือว่ารักสุขภาพมากยิ่งขึ้นดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แบบโอ้โห healthy แล้วก็สมบูรณ์แบบนั่นเองครับฟังถึงตรงนี้แล้ว